โอเค สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงฟาร์มสเตย์กันบ้างนะ ฟาร์มสเตย์ก็คือ การเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ แนวธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็น megatrend ตอนนี้นะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนที่ดิน ที่นาที่ไร่ที่สวนมาเป็นฟาร์มสเตย์ได้นะครับ ก็อยู่แบบอยู่แบบนี้นะครับ อยู่แบบนี้ ก็จะ เป็นมินิฟาร์มสเตย์แล้ว ส่วน คนที่จะมาท่องเที่ยวก็ อาจจะมาเป็นกลุ่มมาส่วนตัวก็ได้นะครับ เป็นฟาร์มสเตย์ในลักษณะส่วนตัว ก็ฝากด้วยนะครับ ไร่ถาวรอีสานฟาร์มสเตย์ สวัสดีครับ